มาดู XO กันหน่อยครับ อาการไม่ค่อยดี ดูภาพใหญ่ก่อน โอ้โห ขึ้นไปสูงเลย ดูมันก็ได้ ดูการขึ้นลงของหุ้นตัวนี้ก่อนเนาะ เข้าตลาดมา ปรับฐานลงไปที่ 3.66 ขึ้นไป 8.05 ย่อ 4.4 ไม่หลุดแนวรับเดิมนะ แนวรับเดิมอยู่ 3.66 ถูกไหม จาก 4.4 ที่ปรับฐานใหม่ขึ้นไปทำไฮอยู่ที่ 12 บาท 90 ตังค์ ตอน Circuit Breaker ปรับฐานลงมาลึก 3.14 หลุดแนวรับเดิม แนวรับเดิมคือ 3.66 ตอนนี้ปัจจุบันทำไฮสูงสุดอยู่ที่ 14 บาท 90 มันใช่จุดเข้าไหม ถามแบบนี้ก่อน ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือแนวต้านสำคัญเลย ไม่ใช่นะครับ มาดูกันว่าคนที่เขาใช้แนวเหมือนผมเนี่ย การหาจุดเข้าที่ดีเนี่ย กี่บาท ไปตัดสินใจกันที่ Day ครับ Day จะบอกได้ง่ายกว่า เทรนใหญ่มันจะลำบากนะ ปรับเส้นก่อน จัดทรงเส้นก่อนนะครับ เห็นไหม จุดเข้าซื้อที่ดีมันแค่ 4-5 บาทเองนะครับ แนวรับแนวต้านปัจจุบันเลย แนวรับ 12.2 แนวต้าน 14.9 ที่ทำไฮสูงสุดเมื่อกี้ครับ ตอนนี้ราคาปัจจุบันอยู่ 12.6 ถ้าหลุดแนวรับ 12.2 เนี่ย มีโอกาสย่อลงได้สูงมากเลยครับ นะครับ ตอนนี้เรามาดูเทรนด์ของหุ้นก่อน เทรนด์ของหุ้นดูยังไง ถ้าเอาหลักทฤษฎีของเส้นค่าเฉลี่ย ดูแบบนี้ ใช้เส้น 20 วันก็ได้นะครับ ใช้เส้น 20 วันก็ได้นะครับ ถ้ามันหลุดเส้นสีเหลือง 20 วันเนี่ย มันมีโอกาสย่อนะ บอกก่อน ก็คือหลุด 12.2 นั่นแหละ ใช่ไหม อีกแบบหนึ่งก็คือการตีเส้นเทรนเป็นแนวทะแยง 2 เส้นนะครับ เดี๋ยวตีให้ดู อันนี้มันเป็นระบบที่ไม่มีเครื่องมือไหนที่ใช้ได้นะ เอาง่ายๆคือต้องทำเองนั่นแหละ เขาเรียกว่าต้องทำเองนะครับ ผมก็เรียนรู้ตัวนี้อยู่ประมาณ 2 ปี นะครับ ประมาณ 2 ปีนะครับ ก็การตีเส้นเทรนเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเส้นเทรนฝั่ง low ฝั่ง low คือฝั่งด้านล่าง เส้นเทรนฝั่ง high คือฝั่งด้านบน ด้านบนส่วนใหญ่จะตีเป็นทรงกระบอกที่มัน เท่ากันนะครับ อธิบายยังไงดีเนาะ นะครับ เป็นทรงกระบอกที่มันเท่ากัน แล้วก็วางที่จุด high ของแต่ละ high นะครับ ลองดู ตอนนี้เราจะอ่านว่า ถ้าเกิด เดี๋ยวใช้ นี่ดีกว่า นี่ครับ จุดเข้าซื้อที่ดีมันก็จะประมาณแถวๆนี้ ถูกไหม แถวๆนี้ถูกไหม ก็คือยืนเหนือเส้น 200 วัน หรือ แบบนี้ หรือแถวๆนี้ นี่ แถวๆนี้ ถูกไหม มี2อย่างให้ทำให้2ตัวเลย จะได้ไม่งงนะครับ นี่ครับ นี่ คือ หลักการมี2แบบ คือดูจุดเข้าที่ดีโดยใช้เส้น 200 วัน กับดูจุดเข้าที่ดีโดยใช้เส้นเทรนเส้นกด ถ้าเส้นเทรนเส้นกดถึงก่อน เชื่อเส้นเทรนเส้นกด ถ้าเส้น 200 วันถึงก่อน เชื่อเส้น 200 วัน ตอนนี้เส้นเทรนเส้นกดถึงก่อน คือประมาณ 4 บาทนิดๆ ถึง 5 บาท แต่เส้น 200 วันบอก 6 บาทถึง 7 บาท คุณก็ต้องเชื่อสัญญาณที่ไวที่สุดก่อน ถูกไหม ต่อไปนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงมาเตือน เหมือนคลิป SCGP ครับ คือตอนเนี้ย มันทำไฮสูงมาก จากที่เคยได้ 12 จุดกว่าๆ ตอนนี้มันเป็น 14.9 แล้ว แล้วถ้ามันปรับตัวลงเนี่ย มันจะเปลี่ยนเทรนได้เลยนะครับ เปลี่ยนเทรนได้เลย คนที่ไม่รู้แล้วไปเข้าจุดสูงๆ ที่โค้ชสอนผมว่าเข้าไปจั่วยอดแล้วคุณมาบ่นว่าหุ้นมันไม่ดีอ่ะ จริงๆอ่ะ คุณไม่ได้ดูมากกว่า ก่อนคุณจะซื้อหุ้นอ่ะ คุณดูกราฟก่อน หรือคุณซื้อหุ้นก่อน ก่อนจะดูกราฟ เอาถามตัวเองก่อน ทีนี้ก็เราก็เตือนตรงนี้เลย ถ้า XO หลุด เดี๋ยวนะ ตีมาตรงนี้ก่อน ถ้า XO หลุด 12.5 เนี่ย คนที่ทุนประมาณ คนที่ทุนเลย 12.5 หรือ 13 14 อะไรเงี้ย ต้องวางแผนออกแล้วนะ ต้องวางแผนออกแล้วนะ แต่ถ้าคนทุนต่ำ ทุนใต้ 10 บาทอะไรเงี้ย ถ้าเกิด XO หลุดเส้นสีเขียวเส้นเทรนฝั่งโลครับ ถ้า XO หลุดเส้นเทรนขาขึ้นฝั่งโล หรือหลุด 10 บาท คุณต้องออก คำว่าออกคือขายเทกำไร ถูกไหมสำหรับคนทุนต่ำ คนที่ทุนใต้ 10 บาท จะทุน 5 บาท 6 บาท 7 บาท อันนี้ผมไม่รู้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคนทุนสูง ก็หลุด 12 บาท 50 หรือหลุดแนวรับนี้เลย ที่คุยกันเมื่อกี้ หลุดแนวรับ 12.2 บ้านใครบ้านมันล่ะครับ ไม่มีมาทนนะ ทนดอยก็ไม่รู้ว่า โอกาสตอนไหน เขาจะขึ้นไปรับ แล้วคุณจะทนไหวไหม ถ้ามันปรับตัวลงมาที่เดิมในราคา 4-5 บาท ถูกไหมนะครับ สรุปแผน XO แนวรับ 12.2 ถ้าหลุดต้องถอย จะทุนต่ำทุนสูงก็ควรถอย อันนี้แล้วแต่ตัดสินใจของเจ้าของพอร์ตเองครับ เจ้าของเงินนั่นแหละใช่ไหม แนวต้านคือ 14.9 แต่ถ้าเขายังยืนพื้นไม่หลุด 12.2 โอก็มีโอกาสขึ้นต่อครับนะครับ แล้วถ้าขึ้นจริงๆ คุณควรจะเลย 14.9 อันนั้นขึ้นแน่ๆนะครับ ขึ้นแน่ๆนะครับ มองดู แต่ถ้า XO หลุด 12.2 และหลุด 10 บาทอีก จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงทันที ขาลงดูยังไง ตีแบบนี้ ตีได้เหมือนกัน แต่อย่าลืมว่าตัวเนี้ยมันไม่มี เครื่องมือตายตัวในการตี คุณจะต้องไปตีเองนะครับ คุณจะต้องไปเรียนตีเองอ่ะใช่ไหม จริงๆมันก็ศึกษาจากผมก็ได้นะครับ แต่มันอยู่ที่ความขยันของคุณเองนั่นแหละ ว่าคุณจะขยันแค่ไหน นะครับ ไม่ตรงก็จัดไป จัดให้มันตรงอ่ะ นะครับ เห็นไหม ตีให้มันฮะ ถ้ามันงี้มันก็ไม่ใช่ทรงกระบอกถูกป่ะ ตีให้มันลงเป็นทรงกระบอกแบบเนี้ย เข้าใจคำว่าทรงกระบอกไหม นะครับ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เทรนมันก็จะเปลี่ยน นะ ถ้าเกิดว่า XO เนี่ยไม่หลุด 12.2 แล้วเบรกเกิน 12.64 13 บาทขึ้นไปเงี้ย ก็มีโอกาสขึ้นต่อ แต่ถ้าขึ้นจริงๆอะคุณก็ควรจะเลยแนวต้าน 14.9 ให้ได้ ถูกไหมครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยดูแค่เนี้ย จาก 4-5 บาท สมมุติคนมี 4-5 บาท ถ้าเป็นคุณถึง 14.9 ขายไหม กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ละ ถูกปะ การทำราคาหุ้น 1 ตัว อันนี้เป็นความรู้นะครับ อันนี้คือบอกแนะนำเฉยๆครับ ไม่ได้ชี้นำอะไรนะ การทำราคาหุ้น 1 ตัวเนี่ย เอาแบบปกติทั่วไปเลยนะ 300% ถือว่าเยอะแล้ว 100% เป็นเรื่องปกติ แต่ 300% เนี่ยถือว่าน่าจะเพียงพอ น่าจะเต็มอิ่ม นะครับ สรุปแผน XO อีกรอบนึง จุดเข้าที่ดีเนี่ยมันตั้งแต่ 4-5 บาทแล้ว จุดเข้าที่ดีของเส้นค่าเฉลี่ย200วันมันตั้งแต่ 6-7 บาทแล้ว ตอนนี้มันขึ้นไปทำไฮ 14.9 แล้วนะครับ แล้วปรับตัวลงมา 12.6 ถ้าหลุด 12.2 คุณต้องออก ก็คือคุณต้องขายนะครับ ยิ่งคนทุนสูงคุณก็ต้องตัดสินใจคัด ที่เขาเรียกว่า stop loss นะครับ แล้วถ้าหลุด 10 บาทคือเปลี่ยนเทรนขาลงทันที จบแผน XO ครับ